ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเด้อครับผมเนาะบ่ว่า FC คนใหม่หรือคนเก่านะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับสิงหาคม 2564 นะครับผม ครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางเนาะนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะ นะครับทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้นะครับไปพิจารณานะครับผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับเนาะ ครับพี่น้องก็ บ่ลองก็คิดคำนวณนะครับหลายมืออยู่นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะ คิดไปคิดมาก็ไปตรงกับเลขอาจารย์ดังเพิ่นนะครับพี่น้องกับถ้าตรงกับบ่ลองกับบ่อยากให้ไปไหนนะครับพี่น้องให้ไปก็ มันก็ยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆของงวดประจำวันที่1ก่อนเนาะงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนนะครับเนาะ บ่ลองก็ให้เด่น1กับเด่น9นะครับเนาะ หวยรัฐบาลไทยกับเพิ่นออก261นะครับเลขบนเนาะแล้วก็69ล่างนะครับพี่น้องกาตัวเด่นตัวรูดบ่ลองนี่มาเบิดเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่นะครับมาเบิดเลยนะครับเนาะ แล้วก็บ่ลองก็มาเข้าตัวนี้นะครับพี่น้องมาเข้า16นะครับ16ตัวกลับนะครับเนาะนะครับเพิ่นออก61นะครับผมนะครับ ส่วน69นี่บ่มีนะครับพี่น้อง พลาดนะครับ นี่ครับ94 97นะครับบ่ลองให้ไปเนาะอย่างละ4คู่นะครับผม กาสรุปแล้วก็ตัวเด่นนะครับตัวเด่นเนาะตัวเด่นตัวรูดนี่มาไปเลยนะครับมาเข้าตัวกลับเนาะ เพิ่นออก61นะครับบ่ลองให้16นะครับเนาะก็ดีใจกับผู้โชคดีนะครับผมเนาะ FC หลายท่านก็เพิ่นก็ถามไทยมานะครับหลายมื้อแล้วนะครับเนาะบ่ลองก็บ่ค่อยมีเวลานะครับพี่น้อง เฮ็ดงานไปนำแล้วก็ควบคู่กับให้แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับ หวยรัฐบาลลาวนะครับเนาะพี่น้อง ครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมของงวดประจำวันที่16กันเลยนะครับเนาะ งวดประจำวันที่16เนาะตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น รูดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นสูตรวัดใจ2ตัวเด่นนะครับพี่น้องเนาะ บ่ลองก็จะให้เด่นอย่างละ4คู่นะครับ ตัวเด่นเนาะแป๊บนึงครับ ตัวเด่นในงวดนี้ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับผม ลองมัก0กับ4นะครับ0กับ4รูด4นะครับพี่น้องเด่น0เด่น4รูด4นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง ส่วนจับคู่นะครับผม จับคู่ก็จะมี02 03 04แล้วก็09นะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักที่บ่ลองจับคู่ให้นะครับก็ลองเอาตัวเด่นตัวรูดนี่ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะจับคู่ใส่ที่ว่า FC มักนะครับพี่น้อง เพราะว่าแนวทางบ่ลองกับบ่มีทางรู้ได้ว่าเพิ่นสิออกตัวใดนะครับเนาะก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ส่วนตัวเด่น4เนาะก็จะมี45นะครับ ก็46 42นะครับ ก็43นะครับผมเนาะ45 46 42 43นะครับผม ส่วนตัวเด่น3คู่นะครับ ตัวเด่น3คู่ก็จะมี3 4 6 6 4 2นะครับ แล้วก็203นะครับพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับผมเนาะ มักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณากันเบิ่งนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บลองชอบนะครับผม ก็จะมี02เนาะ02 02แล้วก็09นะครับ ส่วนตัวเด่น4นะครับผมก็จะมี46 46 46แล้วก็43นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่น3ตัวนะครับบลองฟันไปที่3 4 6เนาะครับเนาะ ก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับพี่น้องถึกใจกันอยู่บ่ครับ เดี๋ยวนะครับผมเอาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่เลยนะครับ02 03 04 09นะครับแล้วก็45 46 42 43นะครับพี่น้อง กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะบลองกาขอกำลังใจเช่นเคยนะครับบลองขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เนาะกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อครับพี่น้องก็ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะครับขอให้มีโชคมีลาภในแนวทางหวยรัฐบาลเด้อครับผมเนาะกับสวัสดีครับ